สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงโจ้โตแล้ว พามาเล่นเกม paw patrol บนมือถือกันบ้างนะครับ ที่ผ่านมานี้เรา เล่นบนเครื่อง nintendoswitch นะครับ แต่ว่า มี น้องๆหลายคนถามเข้ามานะครับว่า ลุงโจ้เอาเกมมาจากไหน บอกที่โหลดบ้างสิอันนี้ก็เลยไปหามาดูซึ่ง ในแอปบนมือถือมันมีหลายเกมนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยน่าเล่นที่สุดละเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ อันไหนดี เดี๋ยวไปดูที่หอป้อมยามก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เลย
We're on a roll.
นี่ภารกิจ ให้ทำอะไร
Almost there, Pup. Find a few pup treats to win a prize.
อ๋อประกอบเก้าอี้
Right on, Pup.
สบาย มีอะไรอีก อันนี้เอา บ้านนก ขึ้นไปไว้
Going, Pup.
บนต้นไม้เหมือน
It's Bettina over there.
เดิม โอเค ก็เป็นเกมง่ายๆนะครับ แน่ ซ่อมเก้าอี้ซ่อมเก้าอี้ แน่พอแถบเลเวลเต็มเราก็จะได้
Perfect.
นี่อ้าว ได้สิ่งปลูกสร้างมาเพิ่มนะครับ เราก็เก็บ กระดูกอาหารสุนัข เพื่อนำมา อุ้ย
Bring the red cap to the fire hydrant to fix it.
เจออะไรเข้านี่เรา เขาให้เราเอาไป ไว้ที่เดิม นี่
You did it, Pup!
ก็เป็นเกมง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แต่เอ๊ะ เมื่อกี้เราไม่ได้อยู่ในเมืองนี่นา เดี๋ยว นี่ภาพก็น่ารักนะครับดนตรีอะไรนี่ก็โอ๊ย
Mayor Goodway is calling. You got it.
โอ้โหได้อีกแล้ว ได้อะไร อะไรเนี่ย สวนสนุก
Awesome.
อ้าวแล้วพอได้ เป็นมินิเกมหรือเปล่า โอ้ เอ๊ะ เอ้ย <laughs> โอ้เราเปลี่ยนสีไอ้มันจะเปลี่ยนสีไปตามที่เรา กดนะครับ โอเค ก็เป็นเหมือนกับเราปฏิบัติภารกิจอะครับ แล้วก็ อะไรอะ แล้วก็
Nice work, pup!
นี่นะครับ เก็บเจ้าตัวกระดูกเพื่ออัพเลเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้อะไร เอามาเตะบอลกัน เย้ หนึ่งประตู นี่
You did it, pup!
ครบแล้ว
You won!
ก็ ง่ายๆครับ เป็นเกมง่ายๆ อ่ะ เราก็ไปที่อื่นกันต่อ อุ๊ย อุ๊ย
It's a gift box!
ได้อีกแล้ว
Puptacular!
ไปต่อ ไปต่อ
Step onto the circle to catch the ball. Catch all the balls to win. Good luck!
อะไร อันนี้ให้ทำอะไร
Oops, just a little more. Nice!
อ๋อ ไปรับบอลตามที่เขา นี่
Amazing!
มันก็จะเป็นลักษณะของมินิเกมนะครับ
Cool!
นี่
Way to go, pup!
ไปต่อ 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 อันนี้เราเหมือนกับเรา ไม่
A call from Alex.
จำเป็นที่ต้องเก็บทุกชิ้นก็ได้นะครับเนี่ย เพียงแต่ว่าถ้าเราเก็บเราก็จะได้ อัพเลเวลเพิ่ม นี่ มีอะไรให้เล่นอีก
That's a Zuma prize. You can only win it with Zuma on your team.
เดี๋ยวเราไป ดูที่แผนที่กันนะครับ นี่ นะครับในตัวแผนที่ก็จะมี
Where do you want to go?
1 2 3 4 5 อ๋อ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตอนแรกเริ่มเราอยู่ที่นี่เนาะ อันนี้ขอความช่วยเหลืออยู่แน่ๆเลยเนี่ย เป็นเครื่องหมายตกใจ อ่ะ เราไปช่วยอเล็กซ์ก่อนดีกว่า
Here we go!
ใช่ไหม ชื่ออเล็กซ์มาคนนี้
Budge Studios presents My Little Pony Harmony Quest. With the help of her minions, evil Queen
Alex can't find his super trike. Can you help find it? That's it! It's the super trike!
โอเค เขาให้เรา หาของ
You found it! Let's bring it back to Alex.
อะไรยังไง
Thank you, Pup!
ฮะ
Alex will be able to zoom around town again.
มาเชล นอนหลับ อะไร ให้เราทำอะไรนี่ ขอดูหน่อย
Marshall is always fired up and ready to roll.
อ๋อ
Make a splash with his
โอเค ผ่าน ขายของ ขายของผ่าน ไอ้มาเชล ตื่น ตื่น โอ้ โอเคไม่ตื่นก็เราไปดีกว่า
Water the flowers with Marshall and watch them grow.
โอ้เลยไม่มีคนช่วย เลยต้องไปซื้อมาเชลมาเหรอเนี่ย
Marshall is
ไม่เป็นไรไม่ซื้อหรอก
Good work, pup.
นี
A broken lamppost.
่ ทำอะไร
Do you see it?
ซ่อมแซม
Almost there.
อันนี้โดยรวมก็คือเราต้องมา
There it is.
เขาเรียกอะไรนะ มาช่วยเหลือในเมืองนะครับว่า เอ้าได้อันนี้อะไร ได้เครื่องเล่นเพิ่มเหรอ
Pawsome.
โอ้ ชิบ หุ้ย นั่นเป็นสีของอะไรเนี่ย
You're the fastest pup in town.
สีน้ำเงินนี่ เป็นสีของ
Drive over these pads to get a speed boost.
ใครอ่ะ นี่นะครับแล้วก็มันก็เป็นเกมที่เราคอย เขาเรียกนะ คอยช่วยเหลือเมือง adventure ไปทางไหน เอ๊ะเราเปลี่ยนตัวได้นี่นา
Chase.
นี่ มันเป็นกระดูกสีเขียวเอ้ยสีน้ำเงินมันต้องเป็นเชส ไป ช่วยหน่อย
A call from Mr. Porter.
อันนี้ช่วยทำอะไร อันนี้เป็นอะไรครับรองเท้ามันเป็นขยะอะไรรีไซเคิลหรือเปล่า ไม่ใช่หรือใช่ลองดู ถูกไหม
This looks like it goes in the garbage bin.
ถูกต้องต่อไป อ้าวนี่กระป๋องคุณจะเป็นอะไร รีไซเคิล
Metal belongs in the recycling bin.
ถูก ต้อง และ
That's a Marshall prize.
เปลือกกล้วยเป็น
You can only win it with Marshall on your team.
ขยะ ทั่วไปแน่ๆ
That's a Marshall prize. You can only win it with Marshall on your team.
โอเค
That's a Marshall prize. You can only win it with Marshall on your team.
มันก็เป็นเหมือนภารกิจที่ว่า เราต้องใช้มาเชลมานะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเนาะ เราก็เล่นของเราแบบนี้ไป
Oops! A fire hydrant has lost its red cap. Can you find it? It's a super treat.
โอ้ย
Tap it to eat it.
เอ้ยกระดูกชิ้นใหญ่ กระดูกชิ้นใหญ่
When your pup eats a super treat, it can go really fast. You got it, pup!
นี่ ตรึงตรึงเฮ้ยสกาย เราไปดูที่อื่น เราไปดูเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนไอ้สวนสนุกสวนสนุก
That's a Rocky prize. You can only win it with Rocky on your team.
วิลูกน้ำ ไป <laughs> โอ้ยจอ มีเครื่องเล่น มีเครื่องเล่นด้วย
Katie's calling.
นี่ ก็ น่ารักน่ารักนะครับ ก็ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ มัน เนี่ย มันก็จะมี
Pick a place to go.
ภารกิจนี่เห็นไหมให้เรา ไปช่วยอีกสักที่หนึ่งทำอะไร
Let's go. Someone is hidden Katie's pet shampoo. Oh, it's the pet shampoo.
ช่วยเค ที่ทำอะไร
Can you see it? Good find, pup. Let's bring it to Katie.
แค่นี้ โอเค
Hooray!
ง่ายมาก
Thanks to you, Katie will be able to bathe the pets again.
ฉันยินดีรับเทส ไปแล้วเตะบอลดีกว่า ตึ้ง นี่แน่ โอ้ยโอ้โหเข้าด้วย
You did it, pup! You won!
น่าซิ่งเลย
<laughs> Incredible!
โอ้โหอยากซิ่ง
It's a super treat!
ได้อีกแล้ว
Tap it to eat it!
แม่ ไปซ่อมเก้าอี้อีกสักตัวหนึ่งนะ ครับ
Good job, pup!
นี่นะครับ ก็ โอ้โหมีอะไรให้เรา เล่นเยอะเลยเนาะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆไปกันแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลองหามาเล่นกันดูนะครับ
You did it!
อ้าว
It's a super treat! Tap it to eat it! Where do you want to go?